หนึ่ง
พระบาทสมเด็จ
พระมหาสมเด็จ
พระพุทธยอดฟ้า
พระพุทธยอดฟ้า
จุฬาโลก
จุฬาโลก
มหาราช
มหาราช
รัชกาลที่สอง
รัชกาลที่สอง
พระบาทสมเด็จ
พระมหาสมเด็จ
พระพุทธเลิศราช
พระพุทธเลิศล่า
นภาลัย
และพาลัย
รัชกาลที่สาม
รัชกาลที่สาม
พระบาทสมเด็จ
มหาสมเด็จ
พระนั่งเกล้า
พระนางเกล้า
เจ้าอยู่หัว
เจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่สี่
รัชกาลที่สี่
พระบาทสมเด็จ
มหาสมเด็จ
พระจอมเกล้า
พระจอมเกล้า
เจ้าอยู่หัว
เจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้า
พระบาทสมเด็จ
มหาสมเด็จ
พระจุลจอมเกล้า
พระจุลจอมเกล้า
เจ้าอยู่หัว
เจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่หก
รัชกาลที่หก
พระบาทสมเด็จ
พระมหาสมเด็จ
พระมงกุฎเกล้า
พระมงกุฎเกล้า
เจ้าอยู่หัว
เจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เจ็ด
รัชกาลที่เจ็ด
พระบาทสมเด็จ
พระมหาสมเด็จ
พระปกเกล้า
พระปกเกล้า
เจ้าอยู่หัว
เจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ที่แปด
รัชกาลที่แปด
พระบาทสมเด็จ
พระมหาสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
อานันทะ
อานันทะ
มหิดล
มหิดล
รัชกาลที่เก้า
รัชกาลที่เก้า
พระบาทสมเด็จ
มหาสมเด็จ
พระปรมินทร
พระปรมินทร
มหา
มหา
ภูมิพลอดุลยเดช
พระภูมิพลอดุลยเดช
มหาราช
มหาราช
รัชกาลที่สิบ
รัชกาลที่สิบ
พระบาทสมเด็จ
พระมหาสมเด็จ
พระวชิระเกล้า
วัดพระวชิระเกล้า
เจ้าอยู่หัว
เจ้าอยู่หัว
เย้